พรีวิวก่อนเกมอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนลิเวอร์พูลบอกเลยว่าเป็นงานยาก แต่ถ้าสามารถเก็บ สาม แต้มได้แล้วแล้วก็ลุ้นแชมป์ยาวๆเลยละปีนี้สำหรับหงแดง สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพรีวิวนะครับก่อนเกมอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนลิเวอร์พูลซึ่งก็ถือว่าเป็นการเจอกันนะครับของ สอง ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งแน่นอนว่าโอเคนะครับถ้าหากนับเทียบนะครับด้วยฟอร์มปัจจุบันนี้ลิเวอร์พูลนั้นก็นับได้ว่าฟอร์มดีกว่าเพราะว่าเกมล่าสุดนะครับอาร์เซนอลนั้นเนี่ยก็คือพลิกและการพ่ายแพ้ต่อบอร์นมัธไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับก็ทำให้นะครับสถานการณ์การลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลนั้นก็มีสั่นคลอนลงไปนะครับแต่จริงๆเนี่ยก็ซวยด้วยนะครับเพราะว่าซาลิบานั้นโดนใบแดงก็เลยพ่ายแพ้ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็อาร์เซนอลในตอนนี้ก็ถือว่าแย่นะเพราะว่ามีนักเตะบาดเจ็บเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีบางคนที่ยังต้องลุ้นว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับหลักๆเนี่ยอย่างมาร์ตินโอเดกาเนี่ยก็เจ็บยาวไปโทมิยาสุนั้นก็เจ็บนะครับคีแรนเทนี่นะครับหรือว่าวิลเลียมซาลิบาก็ไม่สามารถลงได้เพราะว่าเพิ่งโดนใบแดงไปเกมที่แล้วในพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีจัสตินทิมเบอร์นะครับที่เจ็บแต่ยังพอมีลุ้นอยู่นิดนึงนะกันที่สามารถลงได้บุกโยซาก้าก็เจ็บไปก็จริงๆเนี่ยตามผังเนี่ยมันยังสามารถลงได้นะแต่ผมมองว่าซาก้านั้นถ้าจะได้ลงจริงๆก็อาจจะเป็นตัวสำรองหรืออาจจะมีชื่อหลุดไปเลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ล่าสุดอย่างคาราฟิโอลี่ก็เจ็บไปอีกนะครับอาร์เซนอลนั้นตัวเจ็บก็ค่อนข้างเยอะตัดไปที่ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับตัวเจ็บก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวสำรองมากกว่านะครับก็เลยทำให้ยังไม่ได้กระทบมากเท่าไหร่นะครับก็มีฮาวิเอเลียสนะครับตัวสำรองมีอลิซอนเบเกอร์จริงๆตัวจริงนะแต่คนที่มาแทนอย่างเคเลเฮอร์นั้นก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็เฟเดริโกเคียซ่าเจ็บนะครับเจ็บเป็นเดือนแล้วด้วยนะครับตอนนี้มันมีการอัปเดตมาว่าที่เจ็บเนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะครับเป็นเพราะว่าความฟิตของนักเตะยังไม่พอนะครับเพราะว่าไม่ได้ pre-season ก็เลยทำให้อาร์เนอร์สลอตนั้นตัดสินใจที่จะไม่ให้เคียซ่าลงแล้วก็มีคอนเนอร์แบดลี่นะครับที่บาดเจ็บไปนะครับแล้วก็ดิโอโกโชต้าที่เจ็บอยู่นะครับและคิดว่าก็คงจะไม่ได้ลงด้วยเช่นกันและหากนับนะครับตามสถิติ ห้า เกมหลังสุดเลยนะครับเอาเฉพาะเกมที่เป็นทางการนะโดยลิเวอร์พูลนั้นชนะได้เพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นเสมอไปสองนะครับแล้วก็แพ้ต่ออาร์เซนอลไปสองเกมนะครับเรียกได้ว่าสถิติช่วงหลังอาร์เซนอลนั้นถือว่าดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับเมื่อเทียบจากสถิติก่อนหน้านี้หากใครจำกันได้นะครับเมื่อย้อนกลับไปไอ้ก่อนห้าเกมนี้เนี่ยลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นฝ่ายที่ชนะบ่อยมากๆแต่หลังๆนะครับอาร์เซนอลนั้นเนี่ยเมื่อทีมยกระดับขึ้นมาได้สามารถทำได้ดีเลยจึงทำให้เกมนี้นะครับผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าอาร์เซนอลนั้นจะมีตัวเจ็บเยอะเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาทหรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้นสนใจแอดไลน์ Berry พี เอ็ม ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืมแอดไลน์มา Berry พี เอ็ม หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลยเราไปดูตัวคาดการณ์จากคูสกอร์ดีกว่าว่าเขาคาดการณ์ว่าจะมีใครลงเล่นบ้างเริ่มที่อาร์เซนอลนะครับผู้รักษาประตูนั้นเปเดวิดรายานะครับแบ็คขวาเนี่ยใช้ปาเต กองหลังนะครับก็คือขยับไว้เข้ามาเล่นนะครับคู่กับกาเบรียลนะครับเพราะว่าเซริบานั้นก็คือถูกแบนไปแบ็กซ้ายนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้ทิมเบอร์นะครับเพราะคิดว่าน่าจะฟิตกลับมาเล่นทันนะครับปีกขวาเนี่ยเป็นซาก้าคือล่าสุดซาก้าเจ็บไปนะครับผมไม่รู้นะว่าไอ้เจ็บเนี่ยมันเจ็บถึงขนาดที่ยังสามารถลงได้หรือเปล่านะครับแต่ฮูสกอร์นั้นก็ยังให้นะครับทางด้านของซาก้านั้นลงต่อสำหรับกองกลางคู่นั้นเนี่ยจะใช้ไรนะครับยืนคู่กับเมริโน่นะครับส่วนปีกซ้ายมาติเนลลี่นะครับกองหน้าเป็นฮาแวร์ตนะครับยืนคู่กับทอสซานะครับซึ่งเป็นตัวที่คาดนะครับซึ่งถ้าดูจากการจัดตัวเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรโอเคแหละมันไม่มีนะครับซาลิบานะครับแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับซึ่งถ้ามองจากภาพรวมแล้วถือว่านะครับเกมรุกของอาร์เซนอลนั้นยังอันตรายอยู่นะครับถ้ามีการจัดในการเล่นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอตัดไปฝั่งลิเวอร์พูลแล้วเดี๋ยวพูดภาพรวมทีเดียวลิเวอร์พูลนั้นผู้รักษาประตูนั้นก็ใช้เควินเคเลเฮอร์นะครับก็แน่นอนว่าอลิซอนเบเกอร์นั้นบาดเจ็บแบ็คขวานั้นน่าจะใช้เทรนต์อาร์โนนะครับอย่างเกมล่าสุดเนี่ยก็เปลี่ยนอาร์โนออกก่อนเพราะว่านะครับต้องการให้แบบมีความฟิตมากขึ้นในการลงเล่นเกมนี้คู่หลังนะครับกำลังฟอร์มดีเลยโคนาเต้ยืนคู่กับฟานไดแบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันถึงแม้เกมที่แล้วนะครับทางด้านซิมิคัสจะฟอร์มดีแต่ผมมองว่าอาร์เนอร์สลอตนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดละกันกับผู้เล่นตัวจริงของตัวเองก่อนเลยมองว่านะครับโรเบอร์สันนั้นเนี่ยด้วยความเก่าประสบการณ์ต่างๆยังไงเกมนี้ถ้าเป็นผมเป็นโค้ชไม่ว่าใครก็แล้วแต่ก็คงเลือกโรเบอร์สันนะครับเพราะเกมใหญ่ๆแบบนี้นักเตะเก่าๆนั้นจะสร้างประโยชน์ได้มากที่สุดเลยนะครับคู่กลางเบอร์หกนั้นแน่นอนว่าเป็นไรอันกราเฟนแบกยืนคู่กับแม็กอลิสเตอร์นะครับคนที่น่ากังวลเนี่ยก็จะเป็นกราเฟนแบกเพราะว่าลง เก้าสิบ นาทีทุกเกมเลยเพราะว่าตอนนี้นะครับสลอตเนี่ยไม่กล้าเปลี่ยนนะครับเอากราเฟนแบกออกเลยน่าสนใจว่าเกมนี้จะเป็นเกมดวงแตกของกราเฟนแบกหรือเปล่าเพราะว่านักเตะเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องจักรอยู่แล้วลง เก้าสิบ นาทีทุกๆเกมเนี่ยมันไม่ไหวนะครับต้องดูว่าเกมนี้กราเฟนแบกนั้นจะยังสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีของตนเองได้หรือเปล่านะครับส่วนปีกขวานั้นเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าเกมล่าสุดนะครับในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับเพื่อพักในการเล่นสำหรับเกมนี้นะครับแล้วก็โซมินิกโซมอสไลกองกลางตัวรุกปีกซ้ายเป็นโคดี้กักโบนะครับส่วนตรงเนี้ยผมนะอันนี้ส่วนตัวละกันผมมองว่าโซสไลนั้นอาจจะถูก drop ลงนะสำหรับเกมนี้อาจจะเป็นเคอร์ติสโจนลงมาแทนเพราะว่าเกมล่าสุดเคอร์ติสโจนนั้นถูกลงมานิดนึงนะส่วนโซบอสไลนั้นลงเต็มเกมอาจจะเป็นหนึ่งเกมนะครับที่เราจะได้เห็นเคอร์ติสโจนลงตรงนี้มาก่อนถ้าไม่ดีจริงๆไม่ work จริงๆก็ค่อยๆส่งนะครับโซบอสไลมาส่วนปีกซ้ายนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเทียบจากเกมที่แล้วกักโปเล่นไม่ค่อยดีนะครับเมื่อเทียบกับดีอาร์ที่ลงมาเกมนี้ดีอาร์นั้นน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแล้วส่วนหน้าเป้านั้นอันนี้ไฟบังคับเลยก็เป็นดาวินนูนเยสแต่นูนเยสก็ฟอร์มดีด้วยนะครับช่วยเกมรุกนะครับแล้วก็เกมรับของลิเวอร์พูลดีมากๆสำหรับเกมนี้นะครับถ้าถามผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถเก็บสามแต้มได้และสามารถได้สักแต้มหนึ่งผมก็โอเคแล้วนะต้องบอกก่อนแล้วกันว่าด้วยระบบเกมลีกเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับเราเนี่ยไม่แพ้เนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่ดีที่สุดแล้วเมื่อเจอทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันนะครับและการไปเยือนอาร์เซนอลมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับและอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้นะครับก็กำลังขับเคี่ยวในการแย่งแชมป์กับเราอยู่ด้วยผมเลยมองว่าถ้าเก็บแต้มหนึ่งได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับและโอเคแหละถ้ามองจากตัวนักเตะเนี่ยเราค่อนข้างได้เปรียบเลยเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นเนี่ยมีนักเตะทั้งแบนทั้งเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ห้ามประมาทเป็นอันขาดเลยล่ะเพราะว่าอาร์เซนอลด้วยระบบทีมในตอนนี้เนี่ยต้องพูดตรงๆว่าจริงๆดีกว่าของเรานะลิเวอร์พูลเพียงแค่ว่าเราเนี่ยโชคดีด้วยที่ผู้เล่นตัวหลักนั้นไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมากมาย และด้วยฟอร์มการเล่นในตอนนี้นะครับโอเคอาจจะมองว่าลิเวอร์พูลนั้นชนะนะครับได้หลายๆเกมแต่เรายังไม่ได้มีบทพิสูจน์แบบชัดเจนเมื่อเจอทีมใหญ่มันจะมีเกมล่าสุดที่เจอเชลซีจริงๆแล้วเนี่ยก็เกือบเอาตัวไม่รอดด้วยเช่นกันนะครับแต่ยังโชคดีที่สามารถชนะเชลซีได้เกมนี้นะครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าลิเวอร์พูลต้องระวังมากที่สุดเลยคือลูก set piece ของอาร์เซนอลและนะครับในช่วงแบบสิบนาทีแรกหรือว่าช่วงต้นๆของครึ่งแรกเลยลิเวอร์พูลนั้นชอบเสียสมาธิแล้วก็เสียประตูด้วยนะครับอันนี้ผมมองว่าถ้าเสียสมาธิและเสียประตูเร็วนะครับในเกมเจออาร์เซนอลยากมากๆเลยนะที่จะสามารถนะครับกลับมาแซงอาร์เซนอลได้ในเกมแบบนี้นะครับจึงทำให้อย่างน้อยๆห้ามเสียประตูก่อนเลยครึ่งแรกนะครับแล้วก็ค่อยๆเล่นไปถ้าสามารถจบสกอร์ได้ก็จบสกอร์นะครับแล้วก็ต้องระวังลูกเตะมุมเนาะเพราะอาร์เซนอลนั้นจุดเด่นเลยนะครับลูก set piece ของเขาเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยจุดเนี้ยผมมองว่าเคเลเฮอร์เนี่ยด้วยความที่ว่าเราจะมองว่าเขาเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่สามารถขึ้นมาเป็นมือหนึ่งได้แต่ไอเกมแบบเนี้ยความเก่าผู้รักษาประตูนั้นจะมีส่วนสำคัญมากๆจึงทำให้เกมนี้นะครับลูก set piece ของอาร์เซนอลนั้นปั่นป่วนลิเวอร์พูลแน่นอนอยู่ที่ว่าโคนาเต้กับฟานไดทั้งสองคนนั้นจะสามารถช่วยเคเลเฮอร์ได้มากน้อยมากแค่ไหนในการยืนนะครับค้ำกองหลังให้กับลิเวอร์พูลนะครับเกมเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่ผมนั้นก็ต้องควรระวังเนาะในการเล่นแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องเกมแดนกลางของลิเวอร์พูลในเกมนี้นะครับคือลิเวอร์พูลอ่ะกลางเล่นดีมาตลอดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นกราเฟนแบกแล้วก็แม็กอลิสเตอร์แต่นี้ผมพูดแหละครับว่ากราเฟนแบกลงตัวจริงมาหลายนัดแล้วและเกมที่แล้วเนี่ยโอเคเล่นดีนะในเกมแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่เห็นมีหลายช็อตหลายจังหวะเหมือนกันที่มองว่านะครับเฉื่อยลงไปนิดนึงเกมนี้นะครับที่ต้องมาเจอกับดีแคนไลท์อย่างเงี้ยผมมองว่ากราเฟนแบกนั้นอาจจะเหนื่อยหน่อยนะที่ต้องรับมือนะครับความแข็งและการของไรท์นะครับแล้วก็ลูกล่อลูกชนและกันนะครับของพวกฮาแวร์ดอย่างเงี้ยที่จะคอยนะครับเก็บกินในแดนหน้านะครับของพวกเขานะครับเลยทำให้เกมนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องระวังส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าจะเจาะอาร์เซนอลในเกมนี้เนี่ยผมอาจจะมองไปตรงที่นะครับดาร์วินนูนเยสจะเป็นส่วนสำคัญด้วยความที่ว่าคู่หลังนะครับของอาร์เซนอลนั้นน่ะมันจะเป็นกาเบรียลใช่ไหมยืนคู่กับไว้แน่นอนว่าสองคนนี้เนี่ยมันไม่ได้ยืนเป็นคู่เซนเตอร์กันมานะครับตัวหลักๆเนี่ยแล้วไว้เนี่ยส่วนใหญ่จะยืนแบ็คขวาถ้าไว้ได้ยืนตำแหน่งนะครับเป็นกองหลังตัวจริงให้กับอาร์เซนอลในเกมนี้ถ้านูนเยสนั้นเนี่ยคอยวิ่งไล่กดดันไล่ press จริงๆหรือนะครับกาเบรียลเนี่ยคอยโดน press ไปเรื่อยๆด้วยความที่ว่าคู่หลังเนี่ยไม่ใช่คู่หลังตัวจริงนะครับจึงทำให้เนี่ยทางด้านของนูนเยสสามารถกดดันได้และเมื่อกดดันมันมีโอกาสสูงเลยนะครับที่แผงหลังของอาร์เซนอลนั้นจะจ่ายบอลเสียจ่ายบอลพลาดและยิ่งมีโซวัสไลถ้าเกมนี้ได้เป็นตัวจริงนะช่วยในการไล่ press ไปอีกมันยิ่งเป็นเรื่องยากอาร์เซนอลนะครับจะเซตเกมขึ้นไปได้อย่างน้อยๆก็ต้องถูกบีบให้โยนขึ้นไปนะครับให้มาร์ติเนลลี่หรือซาก้าซึ่งแน่นอนว่าพอถูกบีบถูกโยนเข้าไปปั๊บเนี่ยโอกาสเซตเกมมันก็จะยากลงอยู่ที่ว่าโรเบิร์ตสันกับเทรนต์อาร์โนนั้นจะสามารถกดดันได้มากน้อยมากแค่ไหนนะครับซึ่งไอเนี้ยผมมองว่าจะเป็นทีเด็ดของลิเวอร์พูลเลยในการไล่ press นะครับคือไล่ press อาร์เซนอลตั้งแต่แดนหลังเลยไม่ให้อาร์เซนอลนั้นสามารถเซตเกมได้ตามที่พวกเขานั้นถนัดก็คือใช้จังหวะนะครับที่หลังอาร์เซนอลนั้นไม่มีความพร้อมในการเล่นและเกมนี้แม็กอลิสเตอร์นั้นอาจจะเป็นตัวแปรที่สำคัญเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยถ้าจะเล่นเกมนะครับจะเล่นช้าเล่นเร็วเนี่ยมันอยู่ที่การกำหนดเกมของแม็กอลิสเตอร์เลยจึงทำให้ถ้าแม็กอลิสเตอร์นั้นจังหวะดีๆนะครับโยนข้ามไปให้ซาร่าหรือนะครับเล่นช้าเล่นเร็วนะครับคู่ให้กับซูบอสไลอย่างเงี้ยมันจะทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถทะลุแผงเกมรับนะครับของทางด้านอาร์เซนอลไปได้ ซึ่งจังหวะแบบนี้ต้องเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องฉกฉวยนะครับจึงทำให้เกมนี้สำหรับผมนะมองว่าถ้าทีมไหนทีมนึงเนี่ยได้ประตูก่อนโอกาสแพ้นั้นแทบจะน้อยเลยนะครับเพราะว่าเกมนั้นมันจะถูกปิดในทันทีเช่นอาร์เซนอลนำก่อนอาร์เซนอลเชื่อว่าจะเล่นเกมรับกับลิเวอร์พูลนะครับและลิเวอร์พูลนั้นก็ยากที่สามารถเจาะไปได้หรือว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ประตูไปก่อนอาร์เนอร์สลอตนั้นก็คงจะเล่นเกมนะครับไม่เชิงเกมรับจ๋าๆนะแต่จะเน้นการครองบอลเก็บบอลมากยิ่งขึ้นจังหวะจะไม่เสี่ยงเลยทำให้นะครับโอกาสเสียประตูมันก็น้อยเลยทำให้เกมนี้นะครับใครได้ประตูก่อนคนนั้นมีสิทธิ์ไม่แพ้แน่นอนถ้าให้ผมเดาสกอร์อาจจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง นะหรือบางทีเกมนี้อาจจะจบที่ หนึ่งศูนย์ ก็ได้นะครับไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่แน่นอนผมเชียร์ลิเวอร์พูลผมก็หวังว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถเก็บสามแต้มได้สำหรับเกมนี้และทุกคนคิดยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะส่วนคลิปนี้ผมไม่ได้ใส่ภาพมาเยอะนะครับเป็นเพราะว่าผมคิดว่าใส่มาก็เท่านั้นแหละเพราะเรานะครับพูดเจาะเรื่องแผนการเล่นไม่ได้เป็นการพูดนะครับเรื่องเจาะนักเตะเป็นหลักๆเอามองเป็นแผนแบบนี้น่าจะง่ายกว่าให้ทุกคนนั้นได้รับชมนะครับก็ฝากด้วยละกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ